แล่นเข้ามารถปริศนาแต่เด้ผมก็เลยเข้ามาทักทายผมแบบโอ้จังไหนมาคือบ่ได้งานผมมาบอกบ่กล่าวแต่เด้
อ๋อ รถปริศนา คือ คือยำแต่รถปริศนานี่หัวขอหัวขออยู่วันนี้
เออ ใครใคร
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ผมอยู่ที่ จำปาดงนะฮะมาถึงแล้วประมาณช่วงเที่ยงๆเมื่อเช้านี้เดินทางตั้งแต่หกโมงเช้าออกมาแล้วก็ไปแวะพักที่กกอกอยู่ แป๊บหนึ่งนะฮะประมาณแป๊บหนึ่ง ก็ไปดู ร้านของแม่คำใสด้วยเมื่อเช้า บรรยากาศดีแล้วก็ทำเลก็ดีนะฮะตอนนี้ก็มาถึงจำปาดงแล้ว ความรู้สึกแวบแรกเลยนะ เอฟ ซี คือคิดถึงที่นี่มากนะฮะคิดถึงที่นี่มากเพราะว่าบรรยากาศจะเงียบนะฮะเงียบแล้วก็อากาศก็ดีด้วย ไม่เหมือนออยู่บ้านที่อยู่ในตลาดเนาะตรงนั้นนะในเมือง บรรยากาศเสียงต่างๆมันก็จะต่างกันแต่อยู่ที่เนี่ยจะเงียบ แล้วก็อากาศก็ดีนะฮะอากาศก็ดีเสียงรถเสียงลาก็ไม่มี ให้ เสียงดังเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็อย่างว่าภารกิจของเรานะ เอฟ ซี ช่วงจังหวะชีวิตมันก็ ต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะฮะ พอกลับมาปุ๊บพี่ดีก็ อยู่ที่นานะฮะอยู่ที่นาอยู่ดูแลนาอยู่ตลอดตั้งแต่ช่วงที่ผมไม่อยู่ก็ยังอยู่ดูแลที่นี่ตลอดทุกวันนะฮะ วันนี้กลับมาก็จะมาภารกิจบางอย่างนะ เอฟ ซี ได้นัดไว้แล้วก็ประมาณสักช่วงบ่ายสองบ่ายสามน่าจะเสร็จ แล้วก็เดินทางกลับบ้านนะฮะเดินทางกลับบ้าน โอเคนะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวไปดูคลิปนะฮะผมถ่ายมาอยู่ บรรยากาศวันนี้เดินทางเป็นยังไงบ้างไปเจอแม่คำใสเป็นยังไงบ้างตลาดของแม่คำใสก็ จะอยู่ตรงจุดยุทธศาสตร์ที่ผมพูดนะฮะก็คือขับออกมาจากกกอกเนี่ย อันนี้คือเส้นทางออกจากกกอกนะ เอฟ ซี ก็จะมาที่สามแยกซึ่งมี สาย ชุมสายโทรศัพท์ตัวนี้นะครับเสาโทรศัพท์ตัวนี้ เนี่ยฮะ ขับออกมาจากกกอกปุ๊บ ก็จะเจอสามแยกตรงนี้สามแยกนี่เป็นสามแยกสามจังหวัดนะ เอฟ ซี ก็จะได้ลูกค้าถึงสามกลุ่มด้วยกันนะฮะ สามกลุ่มด้วยกัน วันนี้มีขายของหรือเปล่าเนาะโอ้วันนี้ของมีของขายเดี๋ยวไปดูแม่คำใสกันนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อนะฮะ ตอนนี้เราก็มาแต่เช้าเลยแปดโมง เออ แม่คำใสสวัสดีครับ
มาจะไปหา
โอ้เพิ่งกลับมาบ่แม่
ไปชุดนี้เลย
โอ้ โอ้ไปชุดนี้เลย
นี่นี่โอ้ยมีเยอะเลยสวัสดี
โอ้ แม่คำใสอยู่นะเมื่อกี้
ฮะ
เพิ่งมาเมื่อกี้ใช่ไหมแม่
เออเพิ่งมานี่แหละมาถึงนี่ก็ถอดเสื้อนี่
เออผมเห็นอยู่เมื่อกี้ นี่นะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวโอ้โห
ไม้
อ้าวพ่อฟื้นสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะฝากให้น้องเมย์เอาต้มให้น้องเมย์กิน
ครับ
เอาหมดนั่นเลย
โอ้แม่คำใสมีหน่อไม้มาฝากด้วย
เดี๋ยวจะเอาถุงก่อน
นี่ได้ของฝากจากแม่คำใส
ต้มให้น้องเมย์
ไปหักเอาตามนั่นแหละข้างทาง
ที่ไหนครับพ่อฟื้น
เลยบ้านกกตูมไปน่ะเห็นบ่รถจอด
โอ
ผ่านมาแล้ว
้ <laughs>
แสดงเพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมาเมื่อกี้ผมจอดรถอยู่ข้างทางเมื่อกี้
เออแสดงว่ามาก่อน
แมงปอบิน ปึ๊บ เนี่ย เอฟ ซี เมื่อเช้ามีหมอกตรงนี้สวยนะฮะ โอ้ วิวหลักล้านนะเนี่ย เนี่ยฮะ เอฟ ซี ดู เนี่ยฮะ เนี่ยสวยงาม พ่อฟื้นเป็นไงบ้างครับตอ่าตลาดแม่คำใสเป็นยังไงบ้าง
โอ้
โครงการ
โอ้โครงการนี้โครงการ ให้แม่ค้าเฝ้าบ้าน
อ๋อ
แม่ค้าที่เขาไม่มีที่ขายเขาต้องการ ขายของ
ครับ
เอ่อก็เลยทำไว้ อ่าก็จะมีส่วนมากก็จะมีญาติญาติแถวกกตูมกกอก
ครับ
อ่าบ้านคอยสูง
อืม
อ่าเขามี ของประเภทพวกหน่อไม้หน่อไว้อะไรต่างๆนั่นแหละ อ่าเป็นผักเขาจะมาวางขาย
ครับ
วางขายแล้วก็ให้เขาดูแลบ้านด้วยเพราะว่าเราไม่อยู่
ใช่
เออ ก็ให้เขาดูบ้านไปด้วย
ก็จะสบายใจเนาะ
สบายใจ
สบายใจเราไม่อยู่บ้าน
อืม
นานๆ
อืม
ก็จะมีแม่คงแม่ค้ามา
<laughs>
แล้วก็ได้ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ด้วยเนาะพ่อฟื้นเนาะ
เออได้เป็นประโยชน์
รถรถผ่านไปผ่านมาเยอะมากเลยเนี่ย ผมผมมายืนเนี่ย
เยอะ
อืม
ผ่านไปแล้วประมาณห้าหกคัน เอฟ ซี เนี่ย นี่
หยุดหยุด
นี่ฮะรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย
นะ
อันนี้ยังน้อย
นาทีนาทีละ
นาทีละเลยเหรอพ่อฟื้น
เอ อนาทีละนี่ดูนะตั้งไว้เลยหกสิบ หกสิบวินาทีเนี่ยต้องมาละคันหนึ่ง
ครับ
อ่าบางทีก็สามคันเราก็เฉลี่ยไปเลยทีนี้
อืม
อ่า
อันนี้วันทำงานไม่ใช่บอก
เออเฉลี่ยเป็นวัน
วันทำงานนะตอนเช้านะ
อ่าวันละ
ฮะ
อ่าเป็น นาทีละ
อันนี้หน่อไม้
นี่นะ
อืมนาทีละคัน
เพิ่งหามานะนี่ฝากน้องเมย์
โอ้ ขอบคุณแม่คำใสมากครับผม
อืม
ขอบคุณมากครับผม
จ้ะหน่อไม้ไปฝากน้องเมย์ต้มกินกับอ่าอะไรก็ได้กินกับป่นกินกับอันนั้น
ครับ
ก็หาไปฝากเพื่อน บ้านนั้น
ครับ
วานนี้หาขายอยู่เมื่อก่อนแล้วก็ตลาดอ่าป้าคำใสก็หาขายนะคะ
อืม
ก็นี่แหละแผง
เนี่ยเอฟซี
ตรงสั้นๆนี่แหละ
อืม
ก็หาหน่อไม้ก็พอได้อยู่เราก็สนุกสนานเฮฮากันครั้งแรกก็มีป้ายุ แล้วก็ ป้าอ่า อะไรนะป้าหน่อย แล้วก็มีอ่าแม่อะไรอีกเนาะที่เข้ามาจากนู่นนะ ก็แม่บุญถินแม่บุญถินนี่ได้เยอะแล้วก็แม่ออฟห้าคนหกทั้งป้าคำใส
โอ้
ได้เงินประมาณอ่ารวมทุกคนนะ ที่เราขายนะคือ
ในวันนั้น
เออของป้าคำใสนี่ได้แค่อ่าสามร้อย
ครับ
คนนั้นน่ะได้เจ็ดร้อยคนนั้นได้หกร้อยเออแม่ออฟนี่
อืม
แบบว่าเอาไปส่งแล้วก็ได้อ่าเอามาฝากไว้ร้อยอ่าสองร้อยเออ ก็แม่ออฟก็วันนี้ยังไม่เห็นมาคือสี่โมงจะมาพบกันอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็ชาวบ้านกกอกก็มันหลายกลุ่มแล้วก็กลุ่มทางนั้นก็มานี้แหละ ก็บอกว่าขายเลยแม่คำใสให้ขายแล้วก็เฝ้าบ้านเข้าห้องน้ำได้
ครับ
นะคะ เข้าห้องน้ำได้คือคือที่จอดรถเรามาจุดอยู่หลังนั้น แล้วก็อันนี้จะล็อกไว้เปิดให้ห้องห้องกลางสองห้องนั้นเข้าห้องน้ำได้
อ๋อ ครับแม่
บางสายบอกแต่ก็ดูแลให้บ้างเด้อดูแลแบบว่าปัดกวาดให้หน่อย ถ้ามันรกถ้ามันอะไรนะก็กันคนอื่นที่จะไม่มาที่บางคนเข้ามาทิ้งของอะไรเต็มไปหมด
อืม ฮะ
คือเขามาพักมาอะไรนะ ก็เลยถ้า
เนี่ย มีรถตลอดเลยนะแม่คำใสขอบคุณนะครับแม่
จ้ามีรถตลอดจ้าก็
ครับเดี๋ยวแม่หนัก
เออแล้วก็ ฝากไปถึงน้องเมย์บ้างเด้อแม่คิดถึงคือเก่า
ครับ ครับแม่
เดี๋ยวมีหลานก็เอามาเยี่ยมหน่อย
ครับจะพามาเยี่ยมที่นี่แหละ
<laughs> จ้า
ครับ
ก็แม่ก็อยู่อย่างนี้แหละก็ไปไปมามาแต่ว่าไปเที่ยวนี้ก็บอกเขาว่าเฝ้าบ้านให้ด้วย
อืม
แล้วก็จะอยู่จนนู่นแหละ จนถึงอ่า แต่บางครั้งนะถ้าแม่ทำอันนี้ไว้แล้วคือทางนี้จะได้ขายเสื้อผ้าบ้างหรือก็ล่อนไปแถวบ้านบ้างถ้ากลับมา จะ ถ้านั้นก็นู่นแหละสุดท้ายนู่นแหละแม่ก็จะมา
ครับ
ก็คือจะมาอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าอะไรนะเขาเซลแม่นะบอกว่าจองไว้เด้อเอาไว้เผื่อมาเลยมาเลย
<laughs> นี่เต็มเลยเต็มเลยเนี่ย
<laughs> ว่างอยู่ค่ะ <laughs> มาเลยมาเลยยินดีต้อนรับมันว่างอยู่
โอ้ ฮะ
ทางนั้นพ่อฟื้นทำบ้านแล้วเอาไว้ที่จอดรถ ใครมาก็จอดก็อะไร
อืม
อยากแบบว่าบางคนเนาะอยากมาพักผ่อนก็มาได้กางเต็นท์ก็ได้
อืมกางเต็นท์ตรงนี้เนาะ
นะคะ อืมกางเต็นท์ก็ได
ชมวิวชม้ทะเลหมอก
หน้า หน้าแต่ก่อนเดือนมกราหน้าแล้งน่ะเขาจะมากางเต็นท์เต็มแต่
ครับ อ๋อ
มันถ้ามันไม่รกนะ
ครับแม่
อันนี้มันรกเพราะว่ามันหน้าฝน
อ๋อ
มันก็เลยรก
เดี๋ยวมีคนมีชาวบ้านมาเฝ้าให้เขาเดี๋ยวเราก็เคลียร์กันเองได้เนาะ
จ้า <laughs> นั่นแหละ
ตัดยงตัดหญ้า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะแม่คำใสเนาะ
เออมันมันก็ไม่ค่อยรกแล้วมันก็สบายแล้ว
เออไม่ค่อยรกละ
นี่นะ ก็แต่ก่อนก็มีมะละกอเอาไหมมะละกอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรแม่นี่นี่เยอะแล้วครับผม
อ่าเยอะก็มะละกอนะมันเยอะ
ครับ
เอาไปฝากเขาทางนู้น
ครับ
ทางนั้นไม่ต้องไปฝากพวกเขาเยอะแล้วบ้านกกอกก็ไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวแม่เอาให้
ผมว่ามันต้องมีป้ายนะแม่ ต้องมีป้ายต้อง
<laughs>
ตลาดสามจังหวัด โอ้โห
เหรอ ใช่เนาะจะเอ่อตลาดเอ่อแม่ว่าตลาดรวมใจแม่ว่าเออตลาดรวมใจตลาดสามจังหวัดรวมใจก็ได้
เออ ตลาดรวมใจ เออ สามจังหวัดรวมใจ
เออ
ก็เป็น
ยัง
คิดกันเล่นๆนะ เอฟ ซี คิดกันเล่น
อืมคิดเออคิดเล่นๆเดี๋ยวยัง มันจะค่อยเป็นไปนะคะ
ๆครับ
ก็แม่ก็รีบมาทำอันนี้แหละให้ให้เพื่อนก่อน เอออันดับแรกนี่ก็ได้แล้วเนาะ
เออ
นี่ก็มาส่องดูซิมันก็น่าขายนะ
อ่ะ มาดู มัน มันดูแน่นหนาถาวรนะแม่คำใสเนี่ย
ใช่ก็ทำเล่นๆแต่ว่ามันก็เป็นจริง
นี่ โอ้
ส่องทางนั้นมาทางนี้มันจะวางกี่คนแม่คำใสว่าไม่ต้องแย่งไม่ต้องร้องไห้ป้าคำใสไปทำให้
ครับ เออ
ไปนั่งแล้วเขาไม่ให้นั่งเขาบอก
ครับ
<laughs> ก็เลยว่าโอ้ยไม่ต้องนั่นหรอก
นี่
สบายสบายซ
พอิฟื้นโอ้โห
วๆนะคะ
ตลาดจริงๆของแท้เลย
เอออันนี้เขายังไม่มาเขาหาหน่อไม้ก่อนเอานี้มาวาง
ครับ
มะขามหวาน
ผมว่าอย่างหนึ่งก็คือ แม่คำใสก็คือทำไว้เผื่อลูกนั่นแหละเนาะเผื่อลูกเผื่อหลาน
จ้ะ เผื่อลูกเผื่อหลานแล้วก็
เอ่อในอนาคต ที่ทำไว้
แม่ก็ทำไว้ก็ถึงแม่ไม่แม่ได้ไปแม่ขายของอยู่ตรงนี้
อ่า
ก็มีเอาตู้เย็นมาใส่แล้วก็เดี๋ยวมันจะเป็นไปละถังน้ำแข็งน้ำเข็ง
อืม
ก็ลูกหลานไปก็มันเขาก็จะเอามาให้กินเราไม่ได้เก็บเขาก็ให้กิน
อ่า ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าแม่คำใสเห็นพื้นที่มันว่างเปล่าอยู่ เพราะฟื้นเห็นพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ก็พัฒนาพื้นที่ไว้ให้ลูก
จ้ะ
อ่า ให้หลานได้ไว้ดูแล ดูแล เหมือนกับว่าได้มีกิจกรรมที่นี่
ใช่
กิจการที่นี่เนาะ
ใช่
เออ นี่คือความปรารถนาดีของพ่อแม่
ความคิดอืม
เออ
คือเวลาเราจากไปเราไปไม่ได้หรอกสร้างไว้
อืม
ก็เอาแค่นี้แล้ว
อ้างละ
ก็เอาพอแค่นี้แหละแม่บอกว่าใครอยากได้ต่อเติมเอา
เออ
ใครอยากทำอะไรหรือลาล่าอยากมาทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ชอบก็รื้อออก
อืม
อนาคตเขา ไม่รู้เขาเรียนช่างยนต์น่ะเขาบอกว่าเขาจะขายอะไรอะไร
อ๋อ อะไร
<laughs>
อะไร
เออเอกช่างยนต์น่ะเขาเดี๋ยวนี้เขาซ่อมรถเก่งอยู่นะ บอกว่า
ลาล่าเนี่ยเหรอครับ
ลาล่าให้เรียนอะไรไม่เรียนเขาบอกว่าพี่ชายไม่เอาเดี๋ยวหนูเอาหนูเรียนช่างเอกช่างยนต์
โอ้
เออดูรูปเขาก็ภูมิใจนะ <laughs> เห็น
ฮะ เป็น ซ่อม โอ้ ตรงนี้ก็ดีนะ เพราะตรงโซนเนี้ยมันไม่มีนะ
ใช่นั่นแหละมาก็แล้วแต่เขาจะรื้อแต่ให้เขาเฝ้าบ้านก่อน
ครับ
เขาจะเปิดร้านขายอะไรเขาบอก
อ๋อ
แล้วก็ซ่อมรถไปด้วยอ้าวเป็นผู้หญิงทำไมซ่อมรถซ่อมเขาบอก
ครับ ครับ
เขาชอบ
โอเค มาเยี่ยมแม่คำใสจะผมก็จะไปจำปาดง ก็เลยมาแวะ
ก็ <laughs> เลยแวะ
แวะมา มาอัปเดตสักหน่อยเดี๋ยวตกตกตกเทรนตกเทรน
จ้ะ เข้ามาเยอะแล้วหลายคนอยู่นะคะเขามา
รถมาเยอะจริงๆนะ เอฟ ซี เนี่ยดูสิ
เอออันนี้ถือว่าไม่เยอะถ้าวันปิดนี่เยอะ
รอ เนาะ
ทางนี้ก็มาทางนั้นก็มาทางนั้นก็มาจ้ะ
ทางนี้ก็มา มันมันได้สามทางเลยอ่ะ
มันสามทาง จากอ่าร้อยเอ็ดอ่ากาฬสินธุ์เขาวงจะมาทางนี้
อืม
นะคะเขามาซื้อกล้วยซื้ออะไร แต่นาแกเข้ามาสายนี้แต่ไม่ค่อยมาสกลมาเยอะกว่า
ครับ
สกล สกลกับอ่าเขาวง มาเยอะมาเอากล้วยนี่ อันนี้ก็ถ้าเขานัดว่าเขาบอกว่าได้ อ่าเขานัดหลายบ้านเนาะก็คือวันวันพฤหัสต้องเอากล้วยมาเต็ม เขาจะมาเอาเพราะว่ามีขากล้วยแล้วเออมีขากล้วยอะไรเนี่ยเขามา
อ๋อ ก็จะเป็นจุด โอเค จุดแลกเปลี่ยนสินค้าละ
ใช่
ครับโอ้เมย์มาโทรมาพอดีเดี๋ยวขออนุญาตรับสายเมย์น้องเมย์ก่อน
<laughs> จ้า นั่นแหละนั่นแหละเอาอีก
เอาอยู่ไหมแม่
เออเอาอีก ให้มันเบาหน่อย จ้า
ธุระ
อ๋อ
มีภารกิจ
ภารกิจลับ
ภารกิจลับ
ได้แอบมาเบิ่งบ้าน
ใช่ใช่ภารกิจลับก็
อ๋อ มีภารกิจลับเพิ่นแอบมาเบิ่งบ้าน
ประมาณสักบ่ายสองเนี่ยแหละ
บ่ายสอง
บ่ายสองก็เสร็จ
ฮะอ๋อ
บ่ายสองก็เสร็จบ่ายสามก็บ่ายสามสี่โมงก็กลับแล้ว
อ๋อสามสี่โมงกลับแล้ว
มามาขนของด้วยบางส่วน
อ๋อ
อืมพวกของที่ต้องใช้
มีหยังให้ซอยบ่ครับ
ก็
รอบก่อนนี่บ่บ่มีหยังให้ซอยอันทั่วลง <laughs> รอบนี้ก็ได้มามีหยังให้ซอยบ่ครับ <laughs> ทั่วลงมาผมไปกกอก
อ๋อ
เจ้าใหญ่ของ
เอ๊ะบ่มีหยัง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 
บ่มีหยังให้ซอยบ่โอ้ต้องมาถามก่อนนี่
เออ อ๋อ เอาไปธุระบ่มื้อนั้น
ไอเอารถไปไอ้นี่เอารถไปซ่อมเอา
อืม
ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนเดินทางไปพิษณุโลก
อืม
บัดนี้ก็เลยเลยไปกกอก
ป้าแล้วก็บอกอยู่ว่าเราสิไปไสมื้อนั้นแล้วก็บอกอยู่
เออป้าลุงป้าเราไปธุระ
เราไปธุระเราบอกอยู่
เออหาตาบาพวกผมอ่ะผมก็เลยผมโมโหว่าไอ้ที่เขาคนขวาง
อ๋อ
<laughs> ทั่วเลยลงของผมเลย
<laughs> ได้สบายดี
สบายดีครับผม
<coughs> อากาศดีเนาะอยู่นี่เนาะ
งั้นไหนก่อนแต่พาหลานมาเล่นน้ำในเด้อพาหลานมาไหว้ปูน้ำในเด้อ
อ่า โอเค
เนี่ยมามาสั่งความคึกคืนคึกคึกคืนคึกคักคือเก่าเข้าหันละ
คือคือคือคัก
<laughs> เออ
เฮ็ดหยังมื้อนี้
ไอ้เฮ็ดตะละให้แล้วครับไก่วันเกิดเพิ่นแล้ว
อ๋อ ทำศาลา
เพราะว่าสิจัดงาน ไอ้ทับไอ้ทำบุญ
อืมอืมอืม
เบิกเนตรพระพร้อมจังซี่นะ
ตัวเนตรพระรวมไปเลย
แม่นครับเบิกเนตรพระทำบุญวันนี้มนต์พระมาฉันเขาอยู่ศาลานะ
อืม
แล้วก็เปิดศาลาอย่างเป็นทางการ
อืมอืมอืม
เออศาลาหอพระอย่างเป็นทางการครับ
อ๋อตอนนี้ยังบ่เปิดบ่
ฮะเปิดอยู่
เปิดอยู่ <laughs> เบิ่งไปก็ยังเปิดอยู่แล้วเนี่ย
นะพอดีเห็นรถแล่นเข้ามารถปริศนาแต่เด้ผมก็เลยเข้ามาทักทายผมแบบโอ้จังไหนมาคือบ่ได้งานผมมาบอกบ่กล่าวแต่เด้
อ๋อ รถปริศนา คือ คือย่ำแต่รถปริศนานี่หัวข้อหัวข้ออยู่บ่เนี่ย
เออ คล้ายคล้ายๆเลย
หัวข้อแคปชั่นอยู่บ่
เออหัวข้อครับอันนี้ผมบอกย้ำนี่คือเป็นหัวข้อแล้ว
ย่ำเป็นหัวข้อบ่
เออแต่ว่ารถคุ้นๆอยู่
อ๋อ
<laughs> คือเห็นอยู่กกอกไอ้รถคันเนี่ย
คือคนขุนบ่
แมนเคยเคยเห็นอยู่กกอกกันช่วงปีอ่าปลายปีหกสามต้นปีหกสี่หั่นนะ
อืม อ่ามันยังคือเศร้าใส่กับบ่ฮู้เนาะ
เออก็ยังว่า
ยังว่าอยู่ดิ
รถดีคุณเยอะ
เออนี่ควรเยอะ
เออ
รถดังรถดัง
รถดังรถดัง
ก็ประมาณนั้นแหละมาธุระ
โอ้พี่ธุระ
ธุระ ธุระนี่แหละไอ้แล้วก็เดี๋ยวบ่ายสองบ่ายสามก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับ
โอ้ครับผม
อืม ประมาณนั้น
อันมารอบหน้าเอาปากแปรมาขึ้นให้ผมเด้อ
ปากแปรอ๋อ
เอออยากได้เยอะอยากได้ปากแปรเยอะ
อ๋อ <laughs> เอาคือมาบอก
เออ ไอเอ้า ผมกันว่าเออบาอยู่เออมารอบหน้าเอาปากแปรมาขึ้น
อืม อ่า
ผมอยากได้ปากแปรว่าไอ้บ่แม่นพอยายทนเราถามหามี
อ๋อพี่ทนบอก
เออพอยายทนเราบอกว่าเออเอามาไว้จักโตแน่เขาถันว่า
อืม
ผมก็เลยเล่งเห็นปากแปรเลยก็เลยมาสิว่าสิมาขอเจ้าเนี่ยนะ
อืม
เออมารอบหน้าเอาเอาปากแปรมาให้แน่เด้อ
อ๋อพี่ทนแล้วอยากได้เห็นบ่
ครับผมแล้วเดี๋ยวไปไว้อยู่ตรงหน้า
อ๋อเออ
คลอดเมื่อไหร่
คลอด
กำหนดคลอดพาหรือว่าคลอดเอง
มันมันกำหนด กำหนดเนี่ยมันบ่ชัวร์ดอกเพราะว่ามันมันบ่แน่นอนอืม
อืม
เราต้องเราต้องรอรอดูใกล้ๆ เพราะว่าถ้าเด็กแฝดเนี่ยเรากำหนดระบุลำบาก
น่าน่าจะน่าจะเป็นผ่านะพี่นะ
แต่จะต้องผ่าผ่า
อืม
ผ่าอยู่แล้วเด็กแฝด
มาได้กำหนดไป ฮาฮาได้ไปเยี่ยมไปยามกันดี
ถ้ากำหนดกับกับพฤศจิพู้นแล้ว
โอ้พฤศจิกาเลย
พฤศจิกาแต่ว่าไอ้เรื่องกำหนดชัวร์ๆเนี่ยก็คือต้องรอดูไปก่อน
คือระบุมือให้ได้แต่ว่าเดือนประมาณพฤศจิกา
แมน ใช่ถ้าระบุตามทางการน่ะก็คือพฤศจิกา
อ๋อ
วันที่เอ่อ ประมาณยี่สิบประมาณนี้ประมาณยี่สิบยี่สิบพฤศจิกานี่คือทางการ
โอ้ประมาณวันที่ยี่สิบเนี่ย อืม
แต่ว่าเราตามอาการเนาะก็คือ รอดู
เอาคือน้องต้นอ้อไปหยัง
ฮะ
สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
เอ้าปกติเขาเจ้าท้องกันเก้าเดือนน้องต้นออกคือสิบเอ็ดเดือน
บอสวันเกิดน้องต้นอ้อสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้ย ตกใจเบิดเล็กหน่อยสิบเอ็ดเดือน
เลขเลขจักรพรรดิดีวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเด้
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
น้องต้นอ้อ
เออ
เอามือเดียวกันเลย อันนี้ครับน้องต้นอ้อน่ะคือปวดท้อง
อ่า
คลอดเลย
อืมแม่น
คลอดเอง
มันอยู่ที่ว่าเราปวดท้องบ่จั่งซี้ไงมันก็เลยระบุวันชัวร์บ่ได้
แต่ว่าพาเนี่ยระบุได้เลย
หาระบุได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอุ้มไปถึงเท่าไหร่ไง
อืมพาระบุได้ อืม
อืม โอเคประมาณนี้
ครับผมมาเยี่ยมมาหยามมาเบิ่งอ้ายเบิ่งซ้ายซื้อแหละ
อ่า
แต่มีหยังไอ้ซอยก็เอิ้นเด้อหยุดสลาละ
อ่า ได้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 
เออยกของเอียงบ่ไหวกันบอก
เชียร์ยืมเงินหน่อยเด้อ
บอกครับผมผมบ่รู้จักกันแล้ววันนี้
<laughs> ยืมเงินหน่อยเด้อตะโกนไปบ่เงินสิลอยมาเลยบ่
อันถ้ามายืมเงินบ่พี่
เออ
สัญญาณบ่ค่อยดีได้แถวนั้นนะ
อ๋อสัญญาบ่ดี
ครับผมสัญญาณบ่ค่อยดีแถวนั้นนะ
โอเคโอเค
ครับผม